สวัสดีครับท่านผู้ชม Jimmy Walker วันนี้จะพาท่าน ไปอ่างทองครับท่านผู้ชม เราจะไป หาของดีที่ วัดท่าช้างจังหวัดอ่างทอง นี้เราก็กำลัง ขับรถไปนะครับ ก็ผมขับจาก นนทบุรีไปนะครับบางใหญ่ ก็เข้าทางหลวง หมายเลข9ก็คือวงแหวนรอบนอก แล้วก็ตัดเข้า ทางหลวงหมายเลข311หลังจากนั้นก็ไปต่อที่ ทางหลวงหมายเลข3545แล้วก็ตัดเข้าทางหลวงหมายเลข33ทางหลวงหมายเลข33นี้ก็ไป สุพรรณบุรีได้นะครับ สุพรรณบุรี ป่าโมกป่าโมกนี่คืออ่างทองแล้วก็ไปถึงพระนครศรีอยุธยาเลย ตัดเข้านิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าถนน4007หรือถนนเจมส์บอนด์ ครับ หลังจากนั้นก็จะถึงวัด แต่ถ้าเลยไปเนี่ยนะครับเลยจุดหมายไปก็ไปลพบุรีได้ไปสิงห์บุรีได้ไปชัยนาทได้ครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงที่กำลังขับอยู่นี้ เป็นช่วงของ ทางหลวงหมายเลข3545ถนนดีนะครับท่านผู้ชมถ้าจะไปทางเหนือนี่แนะนำเลยนะครับถนนเส้นนี้ก็คู่ขนานไปกับ ทางหลวง A1 อะไรทางนั้นแหละครับทางที่ขึ้นเหนือนะครับ เพียงว่าแต่ว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่ทำใหม่นะสมัยก่อนเนี่ยเป็นดินลูกรัง แล้วก็พัฒนามาเป็นซีเมนต์ แล้วก็เป็นถนนผุๆพังๆแล้วก็มาขยาย ตอนนี้ก็ขยายเป็น ยางมะตอยแล้วก็วิ่งดีครับ เมื่อสักครู่นี้ตามรถ ข้าวมาท่านผู้ชมรถข้าวเขาเลี้ยวขวานะเขาก็ เอาข้าวไปสีนะฮะด้านขวาเป็นโรงสี เส้นนี้แนะนำเลยถ้า จะขึ้นเหนือเนี่ย นะเส้นนี้ก็หลีกเลี่ยงรถติดได้เส้นหนึ่งทีเดียวแล้วก็ ถนนดีมากท่านผู้ชม ถนนเรียบสบาย ไม่ต้องห่วงเรื่อง ช่วงล่างเลย บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นนา ต้นไม้ ร่มรื่น ที่นี่ฝนตกตลอดนะฮะก่อนที่ผมจะมานี่ตกทุกวัน แต่วันที่ผมมาเนี่ย พอดีฝนพัก นะฝนเขาตกทุกวันเขาก็เหนื่อยเขาก็พักบ้าง ตอนนี้ก็เลยไม่ตกก็เลยเป็นแดดแต่ก็ไม่ได้ร้อน มากมายนะครับท่านผู้ชม ก็ยังพอไปได้อยู่ นะ อากาศไม่ถึงขนาดตับแลบ รถก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปกติวันนี้เป็นวันศุกร์ปกติวันนี้รถจะเยอะนะฮะเส้นต่างๆแต่เส้นนี้รถก็ ประมาณนี้แหละครับไม่เยอะ ตรงนี้ก็จะมี ร้านเป็ดอร่อยอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยเห็นแบบเนี้ยเห็นไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยนะฮะจะมีพวกร้านอาหารอร่อยๆซุกซ่อนอยู่ เห็นเป็นอย่างเงี้ยนะฮะขับไปนานๆจะเจอบ้านสักหลังหนึ่งจะเจอ ตึกแถวสัก แถวหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะในนั้นก็จะมี อาหารซ่อนอยู่ อาหารอร่อยครับท่านผู้ชม
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข33
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะถึงทางแยก ถนน หมายเลข33นะครับ ก็เส้น ที่ไปป่าโมก เส้นที่ไปสุพรรณได้เส้นที่ไปพระนครศรีอยุธยาได้ ก็มาชมวิวบ้างจากเดินนะครับ เปลี่ยนมา เป็นการขับรถ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข33
อันนี้ก็ ถึงทางแยกแล้วครับท่านผู้ชม เราก็ ติดไฟแดง ตรงนี้ข้างหน้านะครับท่านผู้ชม ทางซ้ายไปสุพรรณ ทางขวา ไปป่าโมก ป่าโมกนี่ยังอยู่อ่างทองแล้วก็ ไปถึงพระนครศรีอยุธยา ตรงนี้ ขณะนี้เราก็รอสัญญาณไฟเขียวอยู่นะครับไฟเขียวแล้ว เราก็จะเลี้ยวขวาแป๊บหนึ่ง ครับอันนี้คือเส้น 33
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข40
นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้า 4007 นะครับไปสักนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะเลี้ยว เอาขึ้นสะพานก่อนแม่น้ำน้อย ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน 4007
แล้วก็จะเลี้ยว เข้า4007 ตรงนี้ แล้วก็ตียาวขึ้นมาอีก
ขับต่อไปอีก 9 กิโลเมตร
ถนนดีครับท่านผู้ชมถนนดี ด้านซ้ายนี่ก็เป็น สถานที่เหมือนร้านอาหารนะครับแล้วก็เห็นว่าจัดเลี้ยง แต่งงานด้วยนะตรงไปนะ แถวนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะท่านผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเป็ด จะอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวชาวบ้าน นะแต่วันนี้ผมรีบก็เลยอาจจะไม่ได้แวะ รับประทานให้ชมกันนะครับ นี่ก็ไปเรื่อยๆเราวิ่งคู่ขนานกับ แม่น้ำน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็คู่ขนานกับ แม่น้ำน้อยนะครับแม่น้ำน้อยเนี่ยไหลจากนู่นเลยนะครับท่านผู้ชมเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจังหวัดชัยนาท นะครับแล้วก็ยาวลงมานี่เลยนะครับ คือแม่น้ำน้อยก็เป็นแม่น้ำสายหลักเหมือนกันนะครับอดีตก็ ใช้แม่น้ำอันนี้แหละทำนากัน ไปต่อครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็จะเจอ ชุมชน400หรืออำเภอตำบล400นะครับ ก็จะมีวัด400ด้วย ทำไมเป็น400ล่ะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสมัยก่อนนี่อยุธยาเขา ประสบสงคราม ก็เนื่องจาก มีสงครามเก้าทัพมา ก็เลยต้องเกณฑ์ไพร่พลกันไปนะแต่ละตำบลแต่ละพื้นที่ นะที่นี่ก็อ่างทองก็รักชาติส่งไป400คน นะ400คนพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ส่งไปรบทางสายใต้น่าจะทางสายระนองนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ทั้งหมู่บ้านตายหมดเลยทั้ง400นะฮะเหลือแต่ผู้หญิงที่เฝ้าบ้านอยู่ ก็ ผู้หญิงก็เสียใจกลายเป็นม่ายไป ก็เลยสร้างวัดเป็นที่ระลึก ก็เลยเป็นที่มาของวัด400อันนี้ชะลอนะท่านผู้ชมจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ชะลอเบรกให้มอเตอร์ไซค์เลี้ยวนะ <laughs> ก็พอดี GPS ผมกำลังงง GPS อยู่พอดีเลยแล้วผมกำลังจะเอ๊ะมันถึงทางเลี้ยวหรือยังผมก็เลยแตะชะลอจะเลี้ยวตรงนี้หรือเปล่าอะไรเนี้ยก็เลยไม่มีรถข้างหลังก็เลยเบรกพอดีมอเตอร์ไซค์เขาเลี้ยวพอดี เขาก็เลยคิดว่าเราใจดี <laughs> แต่จริงๆผมไม่เห็นนะครับ ไปต่อ อากาศดีครับจังหวัดอ่างทองนี่เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวกัน นะครับ สายมูนะจะมากันเยอะนะฮะมาหาเครื่องรางที่นี่มีเยอะท่านผู้ชมหาเจาะเอาดีๆ อย่างเช่นวัดที่ผมจะไปเนี่ย ก็ มีชื่อเสียงเรื่องของเบี้ยแก้มาตั้งแต่โบราณแล้ว ตั้งแต่ สมัยเจ้าอาวาสยุคต้นๆเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาตามหาเบี้ยแก้ซะหน่อยนะครับแล้วก็มีเครื่องรางของขลังเยอะแยะ เดี๋ยวจะเอากลับไปฝากท่านผู้ชมด้วยแหละครับสัก9องค์ ก็สัก9องค์หรือ9ชิ้นก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะฮะ แต่ก็ไหนๆก็มาแล้วนะฮะมาแล้วก็ต้องหาอะไรติดไม้ติดมือไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ พอ เดี๋ยวเราได้อะไร ทางวัดเมตตาอะไรเราเดี๋ยวเราได้มาเดี๋ยวเราก็นำมา แจกกับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็ เพลินๆไปนะครับ ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็รพสต.บ้านน้ำพุ อันนี้มอเตอร์ไซค์ฮะเราต้องแซงเขาหน่อย นะ ก็อย่าไปนี่ผมขับไม่เร็วนะท่านผู้ชมกล้องมันดูไปเร็วจริงๆผมขับอยู่ระหว่าง80ถึง100เท่านั้นเอง แล้วก็ข้างหลังผมก็ไม่มีรถตาม ไม่มีอะไรก็โล่งกลางคืนสมัยก่อนนี่มืดเลยนะฮะท่านผู้ชม มาไม่โอ้ยแบบ ขับมานี่ น่ากลัวมากแต่สมัยนี้มีไฟแล้วท่านผู้ชม มีเสาไฟมีไฟส่องสว่างนะฮะมันอาจจะไม่สว่างมากแต่ ก็พอให้เห็นถนนหนทาง โอ้สมัยก่อนนี่เส้นนี้นะ มืดตึบ ถ้าคนกลัวเนี่ยนะฮะไม่ว่ากลัวผีหรือกลัวโจรผู้ร้ายแล้วก็สยอง ครับ ก็ ขับ ผ่านน้ำมันเล่นดีนะครับ ก็นี่เดี๋ยวถ้าผม ออกรถไฟฟ้าเมื่อไหร่นี่น่าจะออกแทบทุกวันเลยมั้ง <laughs> ไม่เคยออกน้ำมันมันแพงนะผู้ชม จะแพงไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ครับ ก็ใกล้จะถึงซ้ายขวาก็เป็นนาข้าวนะท่านผู้ชม นาข้าวที่นี่ไม่เหมือนกับนาข้าวที่นนทบุรีนะครับนาข้าวที่นี่เป็นนาข้าวคนกิน นะที่นนทบุรีบางแห่งนี่ก็เห็นเขาปลูกแบบว่าเดี๋ยวปลูกเดี๋ยวปลูกเดี๋ยวปลูกอะไรเงี้ย2 เดือนเก็บเกี่ยวกันแล้วอะไรเงี้ยถ้าข้าวลักษณะนั้นจะเป็นอาหารสัตว์ นะท่านผู้ชมประเภทแบบแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บเกี่ยวแล้วแป๊บแป๊บ เกี่ยวอีกแล้วอะไรเงี้ยนะฮะอันนั้นเป็นข้าวที่ส่งลงโรงอาหารสัตว์ไม่ใช่ข้าวคนกินแต่ตรงนี้ข้าวคนกินนะฮะอ่างทองเป็นข้าวที่อร่อยมากนะครับ น้ำท่าปีนี้บริบูรณ์นะครับเพราะว่าพระโคกินเหล้า ฉะนั้นเดี๋ยวก็น้ำ <laughs> ก็จะมาแล้วล่ะครับ ก็อีก5กิโลนะครับจะถึงอำเภอวิเศษชัยชาญ เส้นนี้ขับดีครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อถนนทำดี รถ ก็น่าจะรถบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่ามันก็น้ำหนักเกินกันทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าเขาสร้าง ได้มาตรฐานไงสร้างได้หนาก็เลยทนหน่อย นะ ไม่ใช่ว่าเส้นนี้รถไม่วิ่งนะฮะ10 ล้อวิ่งกระจายเหมือนกันนะท่านผู้ชมเส้นนี้ พอถึงฤดู ที่เขาวิ่งกันแล้วก็ กระหึ่ม ชะโงกดูน้ำในคลองยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็เริ่มแดงๆแล้วล่ะ ไปต่อครับท่านผู้ชม ก็มีชุมชนข้างทางบ้างสลับกับ ทุ่งนา ที่อ่างทองเนี่ยคนเขาที่ไม่ค่อยมาเที่ยวเนี่ย
อีก 100 เมตรเลี้ยวซ้าย
นะครับ เพราะว่ามัน อาจจะ คนอาจจะ คิดว่า มันไม่น่าเที่ยวหรืออะไรมีแต่ทุ่งนานะครับแต่ถ้านักท่องเที่ยวสายมูเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหสายมูนี่ต้องมานะท่านผู้ชมวัดแทบทุกวัดเนี่ย สุดยอดจริงๆลองค่อยๆศึกษาดูนะทางอ่างทองทางสุพรรณเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
นะถ้าจะปรับการท่องเที่ยวนะฮะไม่แบบมันจะมีท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ท่องเที่ยว เชิง เอาจะถึงแล้วจะถึงแล้วอ้าว ผิดซอยท่านผู้ชมไม่ใช่
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามทางหลวงชนบทอ่างทอง
เดี๋ยวผม ออกไปก่อน นะครับผิดซอย
4007 แล้วเลี้ยวซ้าย
ก็มันจะเป็นท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติท่องเที่ยวผจญภัยนะฮะอ่างทองกับสุพรรณเนี่ยต้องเป็นท่องเที่ยวเชิงไสยศาสตร์
เลี้ยวซ้าย
<laughs> หรือเชิงสายมูนะครับวัดมีเยอะอันนี้ถึงแล้วเราก็ เลี้ยวเข้าไปนะครับ ตรงเข้าไป แล้วก็ตรงเข้าไปอันนี้ผมมาตาม GPS นะครับถ้า
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
สมัยก่อนเนี่ยเห็นเขาว่ามาวัดนี้ยาก GPS พาหลงตลอด นะพาลงน้ำลงท่า เข้าพงเข้าพกกัน นี่ตรงเข้ามานะถนนก็ยังดีอยู่นะครับนี่ก็นาทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชม นา ใครที่อยากจะทำนาก็ลองมาหาเช่าได้นะฮะพื้นที่แถวนี้ก็มีให้เช่าอยู่
เลี้ยวซ้ายแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ทำนา ทำสวนทำไร่แต่ตรงนี้ทำนาจะดีฮะทำนาจะดีอันข้างหน้านี่เป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟสไตล์เกาหลีนะฮะมีภาษาเกาหลีอยู่ด้วย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยแล้วเลี้ยวขวา
และ นี่แหละครับถึงแล้ว นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปท่านผู้ชม เราไปดูพักคลิปนี้ไว้ก่อนนะฮะและคลิปต่อไป นะรอไม่นาน จะพาไปเดินที่ วัดแห่งนี้วัดท่าช้าง
วัดโปร่งเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านเบี้ยแก้ ใน สำหรับเรื่องแม่ตะเคียนเนี่ย เราเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่อง เพียงแต่ว่าแม่ตะเคียนเนี่ยไปเข้าฝันคน
ครับท่านผู้ชมนี่คือสายสิญจน์นะครับท่านผู้ชม